สวัสดีครับที่สุดยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RPGGamingCh พบกับผมฟัดโลด้านะครับวันนี้ก็อยู่กับ Skyblock เหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อตอนนั้นก็กะว่าจะไป หาฟาร์มมันน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งแห่ก็อยู่แน่ เล็กนิดเดียวนะมี กว่ากูจะไล่ตอนวัวมาได้นี่มันต้องใช้วีดไม่ใช่วีด กูผิดว่ะชอบต้องใช้ตีนนะส้นตีนถีบเอาไม่ตีนก็มือนะสองคู่นั่นแหละทั้งโต๊ะ ตีมั่ง ผลักมันมั่งอะไรพวกนั้น นะ กะว่าจะทำฟาร์มแล้วนะยังพอเหลือดินอยู่นิดเดียว ใช้ เราควรจะต้องทำ HOE นะครับ เป็นไงสำเนียง มันต้องใช้ HOE เท่าไหร่วะ ที่มันต้องใช้ HOE HOE ไม่ต้องงงนะว่ามันแปลว่าอะไร มันคือ HOE แปลว่าพวกอะ นี่ไง HOE นะฮะ โอ้ยโคตรเปลืองพื้นที่เลยไว้สติ๊กสามมันเก็บไว้ทำหาพ่อไม่วะ กำลังงงนี่ว่าจะทำอะไรวะลืมอีกอะอ๋อ โคตรกลมกลืนกับธรรมชาติ โอ้ยบัวมีเว้ย เอา มีอันเดียวเหรอ ไว้หมด โอ้ยเราคงต้องปั๊มซีดว่ะ ไม่ต้องงงครับปั๊มยังไง แล้วว่าตรงนี้เป็น หินให้หมดเลยดีกว่าตรงนี้ ให้เกือบหมดนะ หวังว่ามันจะทำได้ โอ้ยอย่างหนึ่งคือกู ใช้ดินยังมีค่า ก่อนที่มันจะดินจะหายไป ไม่เอาไปทำมานี่นะนะ ทำไมวะลืมอีกแล้วกูลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว ชีวิตนี้ทำไมไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ถ้ามันมี HOE เพชรในนี้ก็คงดี โอ้โหมันรวมกันเลย กดแค่ดินหน้าพอเพราะมันจะเป็นอย่างนี้เอง โอเค ว้าย นี่แหละพลังของ HOE นะฮะ อ๋อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คือตอนนี้กูก็ลืมอีกแล้วนะว่าทำอะไรอ๋อ เปลี่ยน dirt เป็น grass dirt ว่ะ ถามว่าจะเปลี่ยนเป็น grass dirt grass dirt ยังไงวะ อ่านว่าเรียก glass พอดีกว่า ทำตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะลึกของเพื่อนเกินพอ สวนลืมอะไรบางอย่างอ๋อ ทางอื่นดีกว่าเอาเพื่อนมาแล้ว อุ้ย ขนลุกถึงเสื้อชั้นใน เฮ้ยกูไม่ได้ใส่นี่หว่ากูใส่ชุดนอนไม่ใช่เลย นี่จะ8 โมงแล้ว พรุ่งนี้นี่ผมจะไม่ได้ผมอาจจะไม่ได้ cast นะหรือไม่ก็ cast พรุ่งนี้ไปสอบ นะ นึกถึงไปสอบก็นึกถึง สอบคัดเหลือ5คนสุดท้ายก่อนที่จะไปคัดเหลือ3คน แล้วก็ไปแข่ง แม่ติด10อันดับภาคภูมิใจแต่แม่งต้องไปสอบแข่งกับไอ้พวกฉลาดอ่ะก่อนนี้กูไม่ภาคภูมิใจเลย นะ แต่กูลืมอีกแล้วจะเอาอะไรวะอ๋อ เดี๋ยวนะ water bucket นี่ มันใส่ด้วยกันได้เหรอ ไม่ได้ใช่ปะ ไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องนึกก่อนต้องจำก่อน HO Diamond Pickaxe มีแล้ว Bone Meal HOE มีแล้ว หินที่อะไรก็ไม่รู้เอาทำอะไรไม่รู้มีแล้วดินมีแล้ว น้ำเอาไว้ทำฟักยูเอ้ย water มีแล้ว โอเค ก็ทำหาที่ทำดีกว่า ก็กูคงไม่ใช่ซูเปอร์แมนมา ขุดทะลุข้ามโลกงั้นได้ ประหยัดพื้นที่ นี่อุ้ยมันจะขุดมากเกินไป นี่กูต้องทำงานนี้แล้วเหรอ มันคือวิธีในตำนาน อุ้ยเครื่องสุดท้าย นั่นไงกูว่าแล้ว ไอสัตว์ไม่จบ โอ้โหแม่งเลย ตะกี้นี้มันคือ what the fuck matter digit โอเคทำมืด infinite night fuck you ได้แล้ว เราจะได้ไม่ต้องไปเดินข้าม ไอ้ที่ปั๊มซอมบวยกว่าขี้นะ อย่าพอนะจ๊ะไอ้หนูน้อย8บล็อกเนาะ อุ๊ย มันเหมือนปอดยังไงไม่รู้ นี่ไม่ใช่ปอดเหมือนไตไงไม่รู้ไตซ้ายไตขวานี่เป็นหลอดเลือด ถ้าเกิดขุดตรงนี้ออกนะขุดตรงเนี้ย สองบล็อกนี้ออก ถ้าขุดสองบล็อกนี้ออกแล้วก็เป็นทางเชื่อมมาทางนี้ แล้ววันนั้นเหมือนเลยนะ เหมือนเลยนะ นะ ก่อนนะ นะพ่อมึงไอ้สัส ด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่า ข้าจะใช้พลัง HOE มากที่สุด พูดเล่นจ้ะ ไม่ ข้าจะไม่ยอมตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอยยัดฟุบ กูว่าทำ ทางนี้ให้ได้ก่อนดีกว่า ฟึบโอเค ที่ทำนี้ไม่ได้เพราะอะไรนะเนี่ย เผื่อเวลาขุดแล้วกลัวตก กลัวมันจะ นี่ไงพลัง HOE ทำไมกูต้องเรียกมันชื่ออย่างนี้ด้วยวะ น้ำตรงนี้วัดดูน้ำแม่งยากมากเลยดูสีมันซะก่อนเลย เดี๋ยวนะอ๋อ ก้อนนี้ไปเก็บลงกันดีกว่า เฮ้ยผิด สัตว์ผิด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  ผิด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  ผิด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  แล้วเราจะทำยังไงวะเฮ้ยเราต้อง คิดว่าเอาน้ำนี้ออกก่อนดีกว่า มันคือท่อระบายน้ำในตำนานครับ วางต่อไปน้ำก็ไม่มีทางขึ้นมากกว่าเดิมได้ ความสามารถพิเศษ โอเค เราก็คงต้องปล่อยให้มัน ให้นี่มันเคลื่อนไปตามธรรมชาติเหรอ เมื่อ8 โมงควบคุมการบันทึกเมื่อ8 โมงกูเพิ่งแคสไป4 นาทีเองด้วยนี่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากูจะทำอะไรวะ เอาวัวเนาะ มองหน้าหาพ่อมึงไง นี่กูต้องรอมึงเหรอเนี่ย ลองดูไปก่อน ขนาดรอมันในนี่ก็ เข้าไปหาอย่างอื่นทำใช่หาอย่างอื่นทำ ทำอะไรวะ ทำอะไรดีวะ Skibidi Tower นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยนึกว่าจะเป็นแบบในคอมได้ ในคอมนี่มัน Skibidi Tower ใช้งานได้ยอดเยี่ยม ยอดดีนะดีมากเฮ้ยโอ้ ไปตะลุยนรกกันดีกว่า ซื้อทุกสิ่ง มันช่างเงียบเหงาอะไรเช่นนี้ What the เฮ้ย เห็นแล้วไงนู่นไง เฮีย ไม่ จัดมาครับ เอาเกาะที่ drop จากซอมบี้ของอันนี้มาแม่งเลย เอามานี่มาเพราะตอนนั้นเปิดโหมด hard อยู่ มากูมีเกาะโหดแล้วเย้ ไม่ใช่กูเข้าไปแล้วกูตายเลยเว้ย เฮ้ยมาเกาะเหล็ก ไปไหนเกาะเหล็กเราก็มีตั้งเยอะแยะ ไม่ใช่เยอะแยะธรรมดา เกาะใช้สัก33ไม่ใช่เหรอ ประมาณ33ใช้ก่อน ไม่ใช่33 24เออประมาณ24อ่ะ เออใช่24เอาไม่ใช่33ลบ9นะ33ลบ9ปัดลงเป็น30ลบ9เป็น21บวกอีก3เป็น24ใช่24ก็จะ เฮ้ยไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยใส่กรอบไม่ได้ เหมือนมีใครมันหัววิว กูว่าแล้วไอ้ตัวกระโปรงมาทั้งหลายเหล่านี้โอ้ชนไก่ โอ้หำไม่เลย นี่ฉันเก่ง ฉันเก่งหรือฉันกากเอาให้แน่นี่ที่ขุดตีแม่งโอ้ตายทั้งคน โอ้ย มึงจะกระโดดสูงไปไหนนักหนา เฮ้ยกูขอตั้งตัวก่อนนะเดี๋ยว ทำไมมัน โอ้บินได้ I believe โอ้โหกู believe แล้ว I believe ว่ากูต้องตาย ชิบหายแล้วพอมึงตายนั่นไง โอ้ย ฉันจะไม่ยอมแพ้พวกมึง กูจะต้องตามหาพวกสิ่งทุกอย่างของมึง กูจะกลับมาแก้แค้นไหมพวกเด็กกระโปรง ขอโทษครับผู้เล่น ไหนสลาม ทำให้กูตายไปตายหาด้วยกัน ควายลืมไปมันเป็นลาวามันไม่ตายนี่วะ เงี้ คิดซะว่าลาวาเป็นน้ำเป็นทางลงไปหาข้างล่าง เออเนาะ เราคงต้องบูชายันธนูอ่ะ พอบูชายันเสร็จแล้วเราก็จะได้ธนูเทพมา เชื่อปะล่ะ โอเค มีอุ๊ย อะไรวะ เดี๋ยว มึงไปบ้านอะไรตรงนู้นมันเป็นบ้านกู โอเค ไอ้ซาดมึงอย่าเผาต้นไม้กูอ๋อนึกว่ามึงเผาต้นไม้กู อุ๊ย อ้าวไอ้สัตว์มากเกินไปฝนไม่ตกแต่เสือกฟ้าผ่า เป็นไงโหดมากเลยอุ๊ย อุ๊ยรุนแรง ดีนะตรงนั้นไม่ใช่ไม้ไม่งั้นมีถ้าทั้งหมดนี้เป็นไม้นี่กลัวไหม้หมดทั้งบ้านนะ เดี๋ยวใครมันทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูบอกบูชายันแม่งมึงบูชายันจริงๆเลยเหรอวะ โอเคกูว่า